สวัสดีเจ้า วันนี้เราจะมาเยียะไก่อบน้ำผึ้งนะเจ้า ลูกบ่าวกับสามีอยากกินเนาะ ไก่อบน้ำผึ้งก็เยียะง่ายขนาดเลยนะเจ้า อันนี้ก็คือเป็นชิ้นส่วน สุมาเต๊อะตี้บ่ใจ๊มือเพราะว่าก๊อกน้ำบ่ได้อยู่ ก๊อกน้ำอยู่ไก๋ ขี้คร้านล้างหลายหลายรอบ ไก่เนี่ยเจ้า เป็นส่วนของสะโพกบนเนาะ อันนี้หมักละ ก็คือสะโพกไก่บน อันนี้ก็หมักด้วยน้ำปลาเนาะ ผงปรุงรสนิดหน่อย แล้วก็พริกไทยนะเจ้า และที่สำคัญก็คือขาดไม่ได้ น้ำผึ้ง ใส่ไปเลยเจ้า ถ้าคนบ่มีเตาอบ ก็จะอบในกระทะก็ได้นะเจ้า ก็คือใส่น้ำลงไป แล้วก็ตั้งไฟ แล้วก็เอาไก่ลงไปอบ แล้วก็ควบฝาได้เลยนะเจ้า อันนี้ก็คือเราจะอบใส่เตาอบเอา อันนี้ นั่น ลืมใส่น้ำมันงา ก็ใส่น้ำมันงานิดหน่อย เพื่อความหอม อันนี้หมักไว้ก่อนก็แล้วกันเจ้า หมักไว้ใส่ตู้เย็นไว้สักเกินชั่วโมง แล้วเดี๋ยวเรามาอบกัน หลังจากเราหมักได้ตี้แล้วนะเจ้า เราก็จะเอามาจัดใส่เรียง อีแล้วเราจะเอาไปอบ บางคนบ่มีตู้อบก็ใช้ไมโครเวฟก็ได้นะเจ้า แต่ว่าตั้งเวลาแบบว่าให้ตังในมันสุกก่อน แล้วก็จะได้ย่างหนังตังนอก อันนี้เราก็มีเตาอบน้อยๆไปได้เจ้า แล้วก็วอร์มเตาอบไปละ แล้วเราจะมาเข้าอบนะเจ้า อันนี้ปุ๊กตั้งเวลาไว้สุดๆเลย เพราะว่าอบสองรอบก็ได้ เพราะว่าถ้าเกิดมันมา อันนี้มันเป็นเตาอบน้อยไง เพื่อมันมาสุกก็ได้อบแหมรอบ เดี๋ยวเรามาดูตอนสุกนะเจ้า อันนี้ก็เสร็จแล้วนะเจ้า ไก่อบน้ำผึ้ง แล้วนี้มันมีน้ำของมันเนาะ เราก็จะเอามา ทำซอสราด หรือว่าจะจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วก็ได้ เพราะว่ามันหวานอยู่แล้ว แล้วก็เผ็ดเพิ่มเผ็ดด้วย น้ำจิ้มแจ่ว นี่เป็นซอสที่เรา เคี่ยวไว้นะเจ้า แล้วเดี๋ยวเรามาหั่นใส่จานกินได้เลย